สวัสดีครับ วันนี้เรียนคณิตกับครูเซินนะครับ จะมา นำเสนอการบวกเลขแบบอนุกรมนะครับ เป็นเทคนิคดีๆ ที่เอาไว้ใช้สำหรับทำข้อสอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ บวกไปเรื่อยๆ จนไปถึงบวก เก้าบวกสิบ นะครับ อ่า อันนี้ ครูขอยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีเทคนิคหรือไม่เคยทำโจทย์ข้อนี้มาก่อน นักเรียนก็จะ บวกทีละตัวใช่ไหมครับ อ่า บวกทีละตัว หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ อ่า บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บวกจนไปถึง สิบ นะครับ อ่า ซึ่งทำให้เสียเวลามากเลยนะครับ แต่ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะครับ ถ้าครูเอา ตัวแรก จับคู่กับตัวสุดท้ายเอามาบวกกันนะครับ มันคือเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด เอาตัวที่สองมาจับคู่กับตัวถัดมาครับ คือเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด นะครับ อ่า ถ้าครูจับคู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผลลัพธ์มันจะเท่าเดิม ก็คือ สิบเอ็ด แล้ว หนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆจนถึงสิบเนี่ย มันมีทั้งหมด สิบ ตัวใช่ไหมครับ มีทั้งหมด สิบ ตัว ถ้าจับคู่ก็ได้เท่าไหร่ครับ ห้า คู่ เพราะฉะนั้น คำตอบที่ได้ก็คือ สิบเอ็ด คูณ ห้า นั่นเองครับ ซึ่งเท่ากับ ห้าสิบห้า ซึ่งถือว่า เร็วกว่าการบวกทีละตัวเยอะเลยนะครับ ต่อไปมาดู ตัวอย่างที่สองนะครับ ลองยากขึ้น ยากขึ้น หนึ่งบวกสองบวกสามบวก ไปเรื่อยๆนะครับ บวกไปถึง เก้าสิบแปด บวกเก้าสิบเก้าบวกหนึ่งร้อย อ่า โห นักเรียน ข้อนี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวเลยนะครับ ถ้าจะมามาบวกทีละตัวนี่คงไม่เสร็จง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เทคนิคเดิมนะครับ สังเกต ที่จริงมันมีสูตรด้วยนะครับ แต่ว่าครูไม่ ไม่แนะนำให้จำสูตรเนาะ เพราะว่ามันจะรกสมอง ให้นักเรียนฝึก สังเกตนะครับ เทคนิคเดิมเลย ตัวแรกบวกตัวสุดท้าย ได้หนึ่งร้อยเอ็ด ตัวที่สอง บวกตัวรองลงมาคือ หนึ่งร้อยเอ็ดอีก ต่อไปตัวที่สามบวก เก้าสิบแปด ก็ได้ หนึ่งร้อยเอ็ด อ่า เห็นว่ามันเท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ไปถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวครับ หนึ่งร้อยตัวใช่ไหม อ่า ซึ่งหนึ่งร้อยตัวถ้ามาจับคู่ได้ทั้งหมด ห้าสิบ คู่ ก็เลยเอา หนึ่งร้อยเอ็ด คูณกับ ห้าสิบ นะครับ อ่า ได้เท่าไหร่ครับ ติ๊กตอก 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 อ่า หนึ่งร้อยเอ็ด คูณกับ ห้าสิบ นะครับ คำตอบที่ได้คือ ห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปฝึกดูนะครับ ขอบคุณครับ